Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town.
<laughs> ไม่เชื่อเหรอ
เอ่อ อ่านยังอ่ะ
อ่ะแล้ว
อ่านแล้วเหรอนะครับ เอ่อช่วงของกัปตันนะครับเอ่อคนสุดท้ายที่ผมแปลกใจนิดนึงนะฮะแต่ว่าคนแรกนะครับก็ด้วยด้วย match fixture ที่จะต้องเจอนะฮะเราเลือกเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์โหนี่เกือบทั่วโลกเลยมั้งเลือกโมฮัมเหม็ดซาลาห์
คือ คือเอางี้เราคุยให้ฟังว่าเมื่อวานโดยโดยส่วนตัวเมื่อวานเราไปเจอที่หนึ่งของลีกเรามา
อ่าที่หนึ่งของลีก
ที่หนึ่งของลีก อ่าพี่กิ่งนะครับ
<coughs> พี่กิ่งพี่กิ่ง
อ่าธรรมดาโดยธรรมชาติของพี่กิ่งเนี่ยจะจะจะอยู่แบบท้ายตารางกลางตารางแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมา
อ่า
แต่ปีนี้เขาขึ้นมาหัวตารางตั้งแต่ต้นต้นฤดูกาลแล้วก็นำตอนนี้เขานำเขานำที่หนึ่งอยู่
ยาวเลย
ก็กลายเป็นว่าเราเห็นทัศนคติวิธีการเล่นของเพื่อนที่มันเปลี่ยนไปเพราะธรรมดาเขายอมติดลบเพื่อได้ตัวที่ หวือหวาเข้ามาในทีมแล้วทำคะแนนที่ต่างออกไปแต่ปีนี้เขาต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นคือเราต้องอิงกลุ่มสมมุติว่า
อืม อืม
ทุกคนหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยใช้ซาร่าเป็นกัปตัน
ครับ
ในแมตช์ที่ดูแล้วอาจจะยากแต่ก็ จำเป็นจะต้องวางซาร่าเป็นกัปตันเพื่ออิงอิงกลุ่มให้คะแนนตัวเนี้ยไม่แตกต่างออกไป
อืม
อืมทั้งที่บางทีเกมที่แล้วอาจจะคิดว่าแบร์นาโดน่าจะดีกว่า
อืม
ซึ่งกิ่งเปลี่ยนวิธีการเล่นเป็นอย่างนั้นอันเนี้ยที่พี่บอกมันจะมีอิงกลุ่มแต่อิงความชอบของตัวเอง
อืม
อยากฉีกอยากไล่ต้องต้องฉีกอยากไล่ต้องฉีก แล้วมันจะกลายเป็นภาระของคนที่ไล่ตามเหมือนตาราง premier ของจริงเลย
อืม
ก็คืออ้าวตัวนี้เหมือนกันห้าตัวคะแนน คะแนนเราไม่หนีแล้วห้าตัวนี้
อ่า
อ่านั้นเราไปหาตัวต่าง ซาร่าเป็นหนึ่งกรณีนั้นที่อยู่ในกลุ่มว่า ต้องอิงกลุ่ม อืมใครไม่มีก็จะลำบากหน่อย
แล้ว พี่กิ่งแกก็ต้องมี
อย่าง น้องพิง พี่กิ่งด้วยความเป็นแฟน liverpool มีซาร่าอยู่แล้ว
จะมีถ้ามากกว่าสามตัวได้แกคงเอาลงหมดอ่ะ
แล้วเขาคุยด้วยว่าเขาหนามาก
<laughs>
แล้วเขาบอกว่าปุ่ม option เขายังไม่ได้ใช้เลย
โอเคโอเค
กูก็เลยบอกว่าไอ้สัตว์
ชอบขิงไงชอบขิงนะครับคนแรกนะเราเลือกเป็นกัปตันนั่นคือซาร่าครับผมว่า
อ่า ด้วยเหตุผลที่ต้องเจอกับวิลล่านั่นแหละครับแล้วคิดว่า
ใช่
แมตช์นั้นน่ะลิเวอร์น่าจะทำผลงาน ได้ดีนะอาจจะยิงเยอะด้วยอ่ะ
คือผม ผมมองว่าลิเวอร์อย่างน้อยต้องมีสองประตู
พี่มองมากกว่านั้นเลย
ผมมองว่ามีสองประตูแล้วแล้วสองประตูหนึ่งในนั้นนะ
อ่า
สามศูนย์หน้านะโจต้าซาร่ามานี่แม่งต้องมีสักคนที่แม่งเบิ้ลสองอ่ะ
อ่า ใช่มาเน่ค่า เอ็กซ์ จี เยอะแต่เปลี่ยนเป็นให้เป็นประตูได้เนี่ยอาจจะน้อยกว่าซาร่ามากๆอ่า ซาร่าค่า ค่าที่ประตูที่คาดหวังว่าจะเป็นประตูแล้วเปลี่ยนเป็นประตูได้เนี่ยซาร่าจะทำได้ดีที่สุดในในในแผนกองหน้านะในแผนเกมรุก
เออ
งั้นสามตัวนี้มีโอกาสได้หมด แต่ถ้าจะจั่วใครสักคนต้องมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดอะแล้วเอามาเป็นกัปตันอะไม่พ้นซาร่า
ต้องเลือกเขานะครับต้องเลือกเขาในวีคนะฮะเอ่ออีกคนหนึ่งครับ
อืม
เราไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ฮะก็เอ่อเกมล่าสุดเป็นพัสันดาก้า
ใช่ แล้ววาร์ดี้พักแล้วมาลงครึ่งหลัง
นะพัสันดาก้าลงใช่ วาดี้พักเนื่องจากว่าเดี๋ยวเอ่อโปรแกรม
เนี่ยกลางสัปดาห์นะ
ของเลสเตอร์ เลสเตอร์จะเจอกับนาโปลี
อ่า
อ่าในบอลยูโรป้านะครับบอลยูโรป้าแล้วไปเยือนนาโปลีด้วย
อ่า
ก็เบรเจอร์เอ่อโรเจอร์เนี่ยให้ข่าวมาแล้วว่าจะใช้เยนาโชคู่กับทางด้านของจิมมี่วาร์ดี้เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญ
อ่า
คือถ้าเกิดว่านาโปลีชนะเอ่อเลสเตอร์มีสิทธิ์ตกรอบ
อืม
เพราะว่าทีม เดี๋ยวนะทีมเนี่ยเท่ากันหมดเลยคะแนน
อันนี้คือยูโรป้าเนาะ
ทั้ง ใช่ยูโรป้าเอ่อสปาร์ตักมอสโกแล้วก็ลีเกียวอร์ซอลีเกียวอร์ซอมีหกสปาร์ตักมอสโกมีเจ็ดนาโปลีมีเจ็ดแล้วก็เลสเตอร์มีแปด
อืม อืมใกล้เคียงกันหมดเลย
แล้วตอนนี้ใช่ดังนั้นเนี่ยมันเป็นบอลมีผล
เหมือนกลายเป็น group of death ไปเลย
นะ ใช่เป็น group of death ดังนั้นเนี่ยโรเจอร์น่าจะไปไป เข้มงวดในการที่พักพักวาร์ดี้เพื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าจบเกมนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ว
อืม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 ใช่ใช่ใช่ กลับมาจะได้ลงไหม
เออกลับมาจะได้จะได้นั่นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเท่าที่เราเลือกนะในการที่เลสเตอร์ต้องเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิล
อืม นิวคาสเซิลวันอาทิตย์คิดว่าน่าจะมีเวลาพัก
อ่า พักสักหนึ่งวัน
แล้วก็อ่าตัวโรเจอร์เองก็น่าจะเห็นว่าการ ขาดหายไปของหน้าที่ไว้ใจได้มากที่สุดในทีมอ่ะ
อืม
ก็ส่งผลอยู่ในการที่แมตช์ล่าสุดเขาไปแพ้ให้กับวิลล่า
อืม อืมอืม
ดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านเนี่ย อ่าเราว่าขี้หมูขี้หมาต้องมีหนึ่งลูกอ่ะอ่ะ
มีมีผมว่ามีผมมี
อ่าแต่เกมนั้นเราไม่ได้บอกว่าเลสเตอร์จะชนะขาดเพราะเราเชื่อว่านิวน่าจะมีความมั่นใจมาแล้วส่วนหนึ่ง
คาร์ลวิลสัน
แต่โดยธรรมชาตินิวก็ไม่ได้เป็นเกมที่เล่นรับได้ดีไม่ได้เป็นทีมที่เล่นรับได้ดีดังนั้นก็คงใช้วิธีการบุกแรกนั่นแหละ อืมอืมเปิดแรก
เปิดเปิดนะฮะเลสเตอร์เลสเตอร์กับนิวผมว่าน่าจะเป็นเกมเปิดนะครับอันนี้ผมพูดเผื่อไว้ก่อนเพราะว่าเท่าที่ผมดูมาตอนนี้นะครับวาร์ดี้เนี่ยถ้าไม่เจ็บในเกมที่กับนาโปลีนะ
อืม อืม
ยังไงเกมที่เจอกับนิวน่าจะได้ลง
อืม
นะครับแล้วแพทสันดาก้าจะมาเปลี่ยนช่วงแบบนาทีหกสิบอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืมโดยวิธีการน่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเลสเตอร์นำแล้วนะครับก็เลือกมาสองคนนะฮะคือเจมี่วาร์ดี้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับส่วนคนที่สามเราเลือกเป็นลิสเจมใช่ไหม
อืม ริสเจมส์โดยความที่เขาเป็นกองหลังเหตุผลในการที่เลือกคือวันนั้นเราจั่วเลยว่า เรามั่นใจว่าเชลซีไม่เสียประตู
ลิสเจมใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> กูจะฉีก <laughs> กูจะฉีกเอ่อ
<laughs> เป็นกองหลังตัวเดียวของเชลซีที่ เล่นแบ็คธรรมชาติเติมเกมลุก
อืม อืม
ถ้าไม่นับรูดิเกอร์ที่เติมขึ้นไปโหม่ง อ่าไม่นับกิลเบโตเซวาที่เติมขึ้นไปโหม่งจากแผงกองหลังที่เป็นพวกเซนเตอร์แบ็ก
อืม ครับ
อันนี้คือแบ็คธรรมชาติที่เติมเกมลุกอยู่แล้วแล้วถ้าวันนั้นอ่ะเรามองว่าเชลซีจะได้ประตูและไม่เสียประตูด้วยเนี่ย
อืม
ก็เลย เหมือนเพิ่มปุ่มเพิ่ม option ในความเป็นกองหลังแล้ว คือพอเขาผ่าน
อืม
หกสิบ นาทีเขาได้ clean sheet แล้ว
อืม
งั้นถ้าเขามีส่วนร่วมกับประตูอีกสักหนึ่งประตูเนี่ยหรืออ่ะแค่ assist
กำลังสวยเลยนะ
จากหกแต้มจะกลายเป็นเก้าแต้มทันที แล้วมันจะกลายมีแต้มโบนัส
สิบแปด เออโบนัสอีกใช่ไหมยี่สิบเลยนะยี่สิบสี่
อืม อ่าต้อง ส่วนใหญ่ใช่ใช่มัน
ประมาณยี่สิบสี่
งั้นมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะทำคะแนน อ่าอาจจะเป็นกัปตันเป็นกองหลัง
อืม
ตัวแรกตัวสองตัวสามที่เราเคยเสนอไป จริงๆเราเคยเสนอเขาช่วงหนึ่งเราอยากแก้ตัว
เออ
คือเมื่อสองวีที่แล้วเมื่อวีที่แล้วนั่นแหละ
ครับ
เราจั่วว่ากุโดกันและลิสเจม
อืม
ใช้เป็นกัปตันได้แต่พอจั่วไปปั๊บเจม
อืม
เขาขึ้นว่า lack of fitness
อืม
ก็คืออาจจะไม่ได้ฟิตเต็มที่แต่ไม่ได้เจ็บ
อืม
กุโดกันก็เหมือนกันในกรณีเดียวกัน แต่พอเขากลับมา กุโดกันทำผลงานได้ดี แต่ลิสเจมดันมาเสียประตูแล้วก็แพ้ อ่า
คือผมมองว่าถ้าเกิดอยากฉีกนะ
อืม
เอ่อใช้กัปตันเป็นเจมส์เพราะทุกคนน่าจะมีซาร่ากัน
ถูกคือเรื่องของเรื่องก็คือเชลซีอ่ะ
นะ
เสียประตูมาสองแมตช์แล้วอ่ะพูดอย่างนี้ คือเสียประตูกับวัตฟอร์ด
เออ อ่า
แล้วก็เสียประตูสามลูกเลยกับเวสต์แฮม
อืม
ดังนั้นแมตช์เนี้ยสิ่งที่มันจะเข้มงวดในแผนของทูเคิลก็คือ ไม่เสียประตู
ไม่เสียประตู
ไม่เสียประตูแล้วต้องชนะ
แล้วแอสตัน แล้วแอสตันวิลล่าดันมาเซอร์ไพรส์บุกมาชนะหงแดงสามศูนย์
เอานะ <laughs> เอานะ
ไอ้เหี้ยไม่โหดเลยนะ เกมเปลี่ยนเลยนะครับเกมเปลี่ยนเลยนะครับก็สามคนนะครับลองเลือกดูนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในช่วงของสัปดาห์ week ที่สิบหกนี้นะครับ
อือฮึ
โมเมซาร่าเจมี่วาร์ดี้แล้วก็ริสเจมส์
ใช่ครับ
นะครับส่วนใครที่มี arsenal เลี่ยงไปก่อน
ใช้ได้
เลี่ยงไปก่อนจริงๆ
แรมดงแรมเดียว
เฮ้ยพิง ไม่ชอบแบบคนแม่ง
ไม่ชอบกูเหรอ
อ่ะนะครับก็ช่วงกัปตันนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเอ่อเราอัดคลิปนี้เสร็จใช่ไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะพักกัน
ผ่านเสาร์อาทิตย์ปั๊บเราจะกลับมาเจอกันอีกที
แป๊บนึง อ่า
อ่าเราจะกลับมาอัดกันอีกทีเนี่ยวันจันทร์อังคารนั่นแหละครับ
อ่า
แล้วเราก็จะอัดสองวีค
ใช่ครับ อ่า
ช่วงนี้จะค่อนข้างเข้มข้น
อ่า
เกมวีคสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพอพ้นสิบเก้าปั๊บทุกคนเตรียมตัวเลย
นะครับก็ ฝากไว้สำหรับ เพื่อนๆที่เล่น FPL Society ของเรานะครับครึ่งฤดูกาลเดี๋ยวจะมีมีเลี้ยงด้วยใช่ป่าวะ เลี้ยง
พยายามพยายามจะจัดได้ถ้าทุกอย่างมันแบบผ่อนคลายลงแล้ว
พยายามอยู่ อ่านะครึ่งฤดูกาลแรกนะครับก็เดี๋ยวมีภาพเอ่อมามาฝากแล้วกันนะมีภาพมาฝากแล้วกันถ้าถ้ามีโอกาสได้รวมตัวได้สังสรรค์กันในช่วงของครึ่งฤดูกาลแรกนะครับแล้วก็อย่าลืมนะเดี๋ยวครึ่งฤดูกาลหลังเราจะมีกิจกรรมครับเพราะว่าช่วงที่ลงทะเบียนอ่ะมันจะ
อืม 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 อืม
มีโอกาสแบบชั่วโมงมันน้อยมาก
อืม
เนาะอันนี้ก็ฝากไว้ละกันนะครับอ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ